สวัสดีครับ อยู่กับผม cd Gamer ที วี เย่ วันนี้ครับผมจะมา รีวิว Add-on ครับ Minecraft PE ครับ แล้ว ครับนี่ จะอยู่ไหนวะ อืม add-on ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับ ไหนอะเฮ้ย คนอยู่แถวนี้นี่ อ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเจ็บ อืมแบบไหนวะ อันนี้ครับ ขอแป๊บนึงนะ กำลังจะทำการเข้าเกม ก็ add-on อันนี้เป็น add-on ที่เพิ่งโหลดมาเมื่อวาน ยังไม่ได้ทันรีวิวครับ ก็เลยถือว่าจะมาเอามาเอามารีวิววันนี้ ก็เอาไปลองเล่นแล้วล่ะ เฮ้ย โอเคครับ ก็จะเอาแหลกแหลกหน่อย อืมเอาแหลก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  ขอปิด monster แป๊บนึงครับ ค่ะมันชื่อ add-on คืออะไร ไม่เอา ผมไม่รู้ว่าไม่ได้อ่าน อ่านไม่ออกด้วย อ๋อไม่ใช่อันนี้ บิด monster โอเคปิด monster ทีนี่ลื่นเลย เดี๋ยวค่อยมาเจอเดี๋ยวเราจะมารีวิวมันอีกทีหนึ่งไปตรงเกาะตรงนู้นก่อนครับ ก็ไม่รู้นะ เกิดมาที่เกาะ โอเคมา เดี๋ยวจะทำการเปิด monster เปิดแค่นี้พอ โอเคครับ มาดูตัวแรกกันเลย เดี๋ยว เอามา อันนี้คือ โอเคครับ ถ้ามีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยครับ เพราะผมดูดู YouTube อยู่ มา ดูตัวแรกกันเลย นี่ก็ไม่รู้คือตัวอะไรครับ ผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ นะแต่ถ้าเกิด ท่านผู้ชมตอนแต่ ค่ะ ส่วนเรื่องลิงก์ครับ ผมจะไม่ทิ้งไว้ ผมจะไม่มีวันทิ้งลิงก์ไว้สักคลิปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ผมไม่อยากทิ้งลิงก์ไว้ไงขี้เกียจ ก็ถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดก็ผมแนะนำแอปแอปหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยว ไว้ที่หลัง โอเคมา อืมก็ แต่ถ้าเกิดมองจากไอ้รูปในช่องเนี่ย ตอนดูครั้งแรกผมเห็นหน้าอย่างกับจีนอส อ่ะดูตัวต่อไปชื่ออ้าว ไอตัวนี้โอเคดูหน้ากันชัดๆเลยนี่ โอเค ครับเดี๋ยวผมเอาขอเอาเก็บตัวนึงแล้วจะเอาดาบมา ไดมอนด์เฮ้ยอันนี้เท่อะ อืมคนจริงใช่ไหม ไม่แรงเลยเอาแบบลืมบอกมันจะทำเลือดเพิ่มด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอันนี้ดาบหินต่อมาก็ต้องเป็นเหล็ก ตอนนี้หินน่าจะเป็นเหล็กนะ เออแล้ว อันต่อจากเหล็กก็ต้องเป็นเพชร เพชรขวานเนี่ย เลือดมันเยอะอะ โอเคมาตัวต่อไป ฟึบ นี่ก็ตัวอะไรไม่รู้นะ เอ้ย มันหลุดมากว่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวต่อมาฟิง ก็เป็นแบบนี้นี่ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมมันมีอะไรติดอยู่ด้านหลังทุกทุกตัวเลยเนี่ย เนี่ยเหมือนกันแทบทุกตัวเนี่ย ตัวต่อไปตัวนี้เป็นไม่รู้สิแต่มันจะสู้กับไอ้พวกเนี้ยเสกมาสองตัวที่แม่งโดนลุม เออ นี่ตัวต่อตัวโอ้แบบสู้กับแบบตัวต่อตัว ตัวต่อไปเอิม อันนี้อะไรไม่รู้นะแต่ ดูดีๆแล้วตัวมันไม่เชื่อมต่อกันเฮ้ย โอ้ my god ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อมึงตาย ไอตัวนี้เหรอ ไอตัวนี้เหรอ นี่เนาะก็เป็น Enderman มั้ง Enderman แต่ไม่รู้มันยิงเหมือนกับไอตัวนั้นได้ไง ตัวต่อไปดูแล้วมันน่าคล้ายๆอิทาจิหรือซาสึเกะเนนั่นนะ แต่ถ้ามาดูหน้าจริงน่าทุเรศมาก เฮ้ยตัวต่อไปนี่ตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้ ต่อไปเราจะมาดูกันที่อาวุธ ชุดเกราะผมจะไม่รีวิวเพราะมันไม่คือชุดเกราะไม่น่าสนใจเลย มาอันแรก แต่ว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเพิ่งเจอ add-on ที่เปลี่ยนของไปเยอะขนาดนี้เนี่ย ครั้งแรก มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ โอเค โอเคเราจะรีวิวเท่าที่อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเพราะว่ามันเยอะมาก ว้า ยาเอ๊ยายายา ยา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  ยาเอาค้อนแม่ง โอเคงั้นเอาเป็นคลิปนี้จบแค่นี้ก็แล้วกันครับ ถ้าคลิปสั้นก็ต้องขอโทษด้วย อันนี้ไม่ได้มาทำอะไรเยอะเออกระโดดทำไม มา คลิปจบ เอ้ยเดี๋ยวผมขอตัดคลิปด้วย โอเคครับก็กลับมากันแล้วครับ อับตอนนี้ฮะ ผมก็ได้ออกจาก เกม Minecraft มาครับนี่ครับแอปนี้ที่ผมแนะนำ สำหรับใครที่อยากโหลด add-on ไปเล่นกันนะฮะ ก็มีหลาย add-on เลยเนี่ยเดี๋ยวนี่ ผมว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะบอกกันแล้วกันอันนะครับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไร add-on ไหน add-on อันนี้ครับ add-on Minecraft PE add-on อันเนี้ย add-on Mario อ่ะ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ครับบ๊ายบาย